วิธีสร้างรายได้เมื่อคุณไม่มีรายได้ สวัสดีค่ะยัมมี่จอยค่ะ วันนี้ยัมมี่จอยจะมาแชร์วิธีสร้างรายได้เมื่อคุณไม่มีรายได้ยัมมี่จอยได้ไปเจอบทความหนึ่งจากเว็บ pengesnok.no เป็นเว็บในประเทศนอร์เวย์ที่พูดถึงเรื่องเงิน แล้วมีบทความหนึ่งที่น่าสนใจที่สามารถทำเงินได้เลย โดยไม่ต้องมีต้นทุนในการซื้อของมาขายหรือการตั้งหน้าร้านอะไรทั้งนั้น แล้วบทความนี้ก็ยังบอกถึง how to บทความที่ยัมมี่จอยพูดถึงอยู่นี้มีชื่อว่าขายของในบ้าน 100 รายการภายใน 1 ปี เป็นความท้าทายมากๆเลยกับการขายของ 100 รายการกับของที่เราไม่ต้องการอีกต่อไป ไม่ว่าสิ่งนั้นจะชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ เช่น โต๊ะตัวเก่าที่เก็บในห้องเก็บของ หรือรถยนต์ที่ไม่ค่อยได้ขับ ทำไมเราต้องขายของ 100 รายการ 10 รายการไม่ได้หรอ ก็เพราะ 1 เพื่อกำจัดสิ่งของที่เราไม่ต้องการออกไป มันไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องเก็บของที่เราไม่ได้ใช้ให้รกบ้าน และมันไม่ทำให้เรามีความสุขเลย แถมยังสิ้นเปลืองพื้นที่ในบ้านอีกด้วย 2 เราจะได้รับเงินจากการขายของที่เราไม่ต้องการ เพื่อมาใช้ในค่าใช้จ่ายที่จำเป็น หรือเก็บออมเอาไว้เพื่อลงทุนต่อ 3 เราจะรู้สึกดีเมื่อของที่เราไม่ต้องการนั้นไปมีชีวิตใหม่กับคนอื่น และเป็นเรื่องที่ดีต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่ต้องไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติ เช่น พวกโต๊ะไม้ก็จะได้ไม่ต้องไปตัดไม้มาเพิ่ม 4 พอเราได้เห็นรายการของที่เราขายไปเรื่อยๆแล้ว เราจะเริ่มรู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรกันแน่ 5 การขายของทั้งหมด 100 ชิ้นถือเป็นงาน เราจะต้องทำให้เสร็จภายใน 1 ปี โพสต์ขายของ หาของมาขาย ตอบคำถามลูกค้า แพ็คของส่งของ พอเราเริ่มขายของที่เราไม่ได้ใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้ว เราก็จะเริ่มเห็นภาพว่าสิ่งไหนที่เราควรจะซื้อ หรือสิ่งไหนที่เราควรจะไม่ซื้อทำให้เราประหยัดการใช้จ่ายมากขึ้น เพราะถ้าเราซื้อของที่ไม่จำเป็นต้องใช้มาอีก เราจะต้องจ่ายเงินแพงกว่าเงินที่เราได้รับจากการขายของที่ใช้แล้ว การขายของ 100 รายการถือเป็นการตั้งเป้าหมายที่ดี เป็นการตั้งเป้าหมายด้วยจำนวนรายการไม่ใช่จำนวนเงินเพราะเรานั้นก็สามารถที่จะหาของชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาขายได้ แต่อย่าลืมนะว่าต้องเป็นของที่ยังมีคุณภาพและก็สามารถใช้งานได้ด้วย วิธีเตรียมรายการของที่จะขาย 1. ทำแบบฟอร์มของที่จะขาย เพื่อให้เห็นภาพและสร้างแรงจูงใจให้ไปถึงเป้าหมาย แล้วยังสามารถดูได้ว่าตอนนี้เราขายของแล้วได้เงินกี่บาทแล้ว แล้วรายการไหนที่เราขายได้ก็ให้กากบาททิ้งไป 2. ค้นหาของที่เราจะขาย แล้วจัดมุมใดมุมหนึ่งของบ้านเพื่อรวบรวมของเหล่านั้น ถ้าของชิ้นนั้นมีค่าสำหรับคุณก็ให้เก็บมันไว้ แต่ถ้าเงินมีค่าสำหรับคุณมากกว่า ก็ให้ขายมันทิ้งไปซะ วิธีขายของที่ไม่ได้ใช้ 1. เลือกแพลตฟอร์มที่จะใช้ในการขายของ อย่างเช่น ขายดี กลุ่มของ Facebook Lazada Shopee หรือ IG 2. โพสต์ขายของในแพลตฟอร์มที่ 1 โพสต์นั้น เราจะลงขายของได้แค่ 1 ประเภทเท่านั้น เราจะไม่ลงขายของหลายประเภทในโพสต์เดียวกัน เมื่อเราได้รายการของเก่าที่เราจะโพสต์ขายแล้ว ให้รีบโพสต์เลยนะคะ เพราะรายการของบางอย่างเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาเราถึงจะขายได้ You can do it. 3. ตอบคำถามลูกค้าอย่างรวดเร็ว เมื่อเรามีการลงโพสต์ขายในแพลตฟอร์มต่างๆ แล้ว เราควรหมั่นเข้าไปตรวจสอบว่ามีคำถามจากลูกค้าสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าตัวนั้นๆไหม เพื่อให้ของเราได้ขายเร็วขึ้น และนั่นก็คือเราก็จะได้รับเงินเร็วขึ้นไปด้วย 4. จำนวนรายการ หากเป็นของประเภทเดียวกันแล้วมีจำนวนมากกว่า 1 ชิ้นก็ให้นับเป็น 1 รายการ แล้วถ้าเราเริ่มต้นได้เร็วนะคะ เราก็จะมีรายได้เร็วขึ้นค่ะ เทคนิคสำหรับการโพสต์ขายของในแพลตฟอร์ม 1. พาดหัว บรรทัดแรกนี้คือการพาดหัวซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะบรรทัดของการพาดหัวเนี้ยสามารถที่จะค้นหาได้ ก่อนที่เราจะลงโพสต์นั้นเราต้องคิดกลับกันว่าถ้าเราเป็นคนซื้อคำหลักเลยที่จะใช้ในการค้นหานั้นคืออะไร เราก็พาดหัวแบบนั้นไว้เลย แล้วสิ่งที่ควรใส่เพิ่มเข้ามาก็คือยี่ห้อ ขนาด สี อธิบายไว้ในพาดหัวด้วยนะคะ 2. ภาพ เราจะต้องมีรูปภาพของสินค้าที่เราจะขายด้วย ยิ่งมีจำนวนหลายภาพนั้นยิ่งดีเลยค่ะ เวลาเราถ่ายภาพก็ควรที่จะถ่ายในที่ที่มีแสงสว่าง ไม่ควรมืดเกินไป หรือสว่างจ้าเกินไป ถ้าเราจะขายเสื้อผ้า เราควรใส่เสื้อผ้านั้นแล้วก็ถ่ายรูปออกมา มันจะทำให้สินค้าตัวนั้นเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วคนซื้อก็อยากจะซื้อมากขึ้น เน้นว่าอย่าถ่ายภาพในที่ร่มนะ 3. ข้อความ ในข้อความนี้เราจะอธิบายถึงลักษณะของสินค้านั้นๆ ระยะเวลาที่ใช้งานมาแล้ว เก่าแก่แค่ไหน หรือว่าเพิ่งซื้อมา มีตำหนิตรงไหน ชำรุดตรงไหนหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืม ยี่ห้อขนาดสีก็ต้องใส่ด้วยเช่นกันค่ะ ให้เราคิดว่าถ้าเราจะซื้อสินค้าตัวนี้เราอยากรู้อะไรของสินค้าตัวนี้บ้าง ก็ให้ใส่รายละเอียดตรงนั้นไปได้เลย 4. ราคา การตั้งราคาที่เหมาะสมนั้นอาจจะยากหน่อยนะ เคล็ดลับหนึ่งก็คือ ดูว่าลูกค้าคาดหวังอะไรกับสิ่งของที่เราขาย หรืออาจจะถามตัวเองว่าอะไรที่เราต้องจ่ายเงินเพื่อสิ่งของชิ้นนี้ หากเราตั้งราคาสูงไป เราก็อาจจะขายของนั้นไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดือนต่อมาเราค่อยลดราคาลง จนกว่าของชิ้นนั้นจะขายได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะยามิจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย